สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนดูด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันที่โรม่าซื้อโบนัสได้เนาะเดี๋ยวเราเปิดด้วยโบนัส 1,500 บาทนะคะ พาไปซื้อกันเลยนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราเล่นโรม่าใช่ไหมเราต้องหมุนให้เจอคำว่าโบนัสเกม 3 อันติดกันเราถึงจะมาตรงฟันสิงโตได้นะคะ แต่ตอนนี้โรม่าสามารถซื้อโบนัสได้แล้วนะคะ เปิดมาเจอคูณ 3 นะคะ mega win เท่าไหร่ไปดูกัน450 บาท โอ้ได้เยอะอยู่เด้อ ตาแรกมาก็ปังอยู่นะคะ มันจะมีซ้ายกลางขวานะคะ เราเลือกขวาไปเป็นดาบเดี่ยวนะคะ โดน2ทีติดรอบนี้เจอคูณ5เนาะ คูณ5ปังมากแม่ ถ้าเราเลือกโดนดาบนะคะ แล้วถ้าแบบว่าเราฟันโดนสิงโตยังไงก็ปัง ยังไงก็ได้อะบอกเลย ถ้าฟันโดนยังไงก็ได้นะ ซ้ายกลางขวานะคะ อ่ะ จัดขวาย้ำไปค่ะ เป็นโล่เด้อ ถ้าโล่เนี่ยได้เงินแน่นอนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดเจอโล่นะคะ ได้เงินแน่นอนแต่ว่าจะได้น้อยกว่าดาบนะ ยิ่งดาบคู่เนี่ยยิ่งเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ ซ้ำขวาไปอีกค่ะ รอบนี้เราแบบว่าจัดขวาเยอะหน่อยนะคะ จัดขวาไปอีกจ้า โอ้โห ก็แบบว่ากระโดดหลบเก่งมากเลย นี่สิงโตหรือจิงโจ้กันแน่ กระโดดสูงกระโดดหลบเก่งนะคะ นึกว่าแบบเป็นจิงโจ้ปลอมตัวมานะคะ คูณ5นะคะ รอบนี้ได้มา225 บาทนะจ๊ะ ซื้อ 1,500 ตอนนี้ได้ทุนมาละ ต่อไปจะเป็นกำไรนะคะ โอ้รอบนี้เจอโรคูณ7 big win มา315 บาทค่ะ ซื้อโบนัส 1,500 นะคะ ได้ไป 1,875 บาทนะคะ ก็ถือว่ากำไรอยู่นะ ได้กำไรอยู่เนาะ เดี๋ยวลองลด bet นะคะ เพิ่ม bet ลด bet เดี๋ยวซื้อซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ โบนัส 3,000 นะคะ บางทีนะ ตอนที่ยังซื้อโบนัสไม่ได้อะเล่นหมดไปเป็นพันยังไม่ได้ฟันสิงโตเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็คือสามารถซื้อขั้นต่ำโบนัส15 บาทนะคะ ก็สามารถซื้อมาฟันสิงโตได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราหมุนเนี่ย ถ้าเราหมุนเข้าโบนัสเองเนี่ย มันจะไม่มีตัวคูณด้วยนะ ตัวคูณเนี่ยจะมาเฉพาะตอนที่เราซื้อโบนัสเกมนะคะ ซึ่งก็คือว่าคุ้มอะคุ้มบอกเลย ว่าสุดคุ้มนะคะ ซื้อโบนัสเกมได้ขั้นต่ำตั้งแต่ 15 บาทนะคะ free spin นะคะ ตั้งแต่ 7 บาทนะคะ ลองไปซื้อกันได้เกมโรม่านะคะ บางเว็บเนี่ยมีโรม่าจริงแต่ว่าไม่มีตัวนี้นะคะ ตัวที่มันซื้อโบนัสซื้อ free spin ได้นะคะ ตัวนี้จะมีแค่เฉพาะในเว็บตรงเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากเล่นเกมโรม่าซื้อโบนัสได้เนาะก็คลิกลิงก์ที่เราทิ้งเอาไว้ให้ add ID Line ไปนะคะได้เลยนะจ๊ะซื้อ 3,000 รอบนี้ได้มา 3,300 บาทนะคะก็เล่นได้เรื่อยๆกำไรมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวขอย้ำไปอีกทีหนึ่งรอบที่ 3 แล้วนะคะ ขออีกทีหนึ่งนะคะ รอบนี้นะคะเราซื้อไป 3,000 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 3,000 เราจะได้กำไรไหม รอบแรกฟันไม่โดน โอ้ใจไม่ดีเลยอะ เปิดมาฟันไม่โดนแบบนี้ใจไม่ดีเลยอะต่อไปเป็นโล่ โล่ได้เงินแน่นอน แต่จะได้ตัวคูณอะไรเนาะ270 บาทนะคะ โล่เนี่ยจะได้เงินน้อยกว่าดาบนะ พยายามเปิดให้เจอดาบ แล้วก็พยายามฟันให้โดนสิงโตด้วย หลายพยายามเหลือเกินนะคะ เลือกกลางไปค่ะ เป็นดาบเดี่ยว อุ้ยฟันไม่โดนอีกแล้ว ฟันไม่โดน2ทีแล้วนะคะ จะขาดทุนไหมเนี่ยเรา เจอโร่อีกแล้วนะคะ คูณ7นะคะ ได้มา630ค่ะรอบนี้ฟันโดนสิงโตไปเต็มๆ เจอคูณ7นะคะ เมกาวินมา 2,100 นะคะ โอ้โห ได้แล้วนะคะ ได้ทุนคืนแล้วซื้อ 3,000 ตอนนี้ total win มา 3,000 แล้วที่เหลือเป็นกำไรนะ ตานี้จะเป็นกำไรของเรานะคะ 270 บาทนะจ๊ะ หมดแล้วพอดีเนาะ โอ้โห เสียดายตาที่ฟันไม่โดนสิงโตอ่ะ ตั้ง3ตา ถ้าฟันโดน3ตาหนอนๆโอ้โห ได้หลายพันแน่นอนนะ ใครสนใจก็ไปลองเล่นไปลองตามกันได้ มีคำถามอะไรก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เนี่ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ